อย่าพึ่งพร้อมกันหลายเตาเพราะว่าถ้าหลายเตาเนี่ยเราจะไม่ทันเพราะยังช้าเอาเตาก่อนเอาเตานี้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดเตานี้อ่าแต่ถ้าเราคล่องเราชินแล้วเราไวแล้วก็ เล่นเดียวสองเตาอ่า
จัดลำดับไม่ถูก
ใช่
มั่วเลยยังไม่ไม่คุ้น
อ่าทีนี้อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมอยากให้ดูก่อนสองแบบก็คือแบบเขย่าแล้วก็ แบบโบราณ ก็คือแบบเขย่าเนี่ย เรียกความร้อนก่อนดูน้ำนะเห็นน้ำไหม ดูน้ำนะดูที่ขอบๆนี่นะเห็นไหม อย่างนี้ไม่ได้นะ อ่าอย่างนี้น้ำนิ่งเห็นไหม มันหยอดไม่ได้
น้ำอยู่ในเบ้า
เอาไว้นะน้ำในเบ้าอย่าดูมันดูที่ขอบๆตรงเดียว อ่า ดูที่ขอบๆถ้าน้ำถ้าน้ำได้ที่เนี่ยเบ้าได้ที่เนี่ย น้ำมันจะวิ่งเป็นเม็ดแล้วค่อยๆแห้งแต่ถ้าอย่างนี้นิ่งเลยไม่วิ่งเลย อย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้าอย่างนี้หยอดธรรมดาได้ไหมหยอดได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบยกเขย่า ยังไม่ได้ อย่างเงี้ยถ้ายกเขย่าปุ๊บแป้งแล้วกลับมาเหมือนเดิม เพราะความร้อนไม่ได้ที่เขย่าแป้งแป้งจะไม่ก่อเบ้า เพราะฉะนั้นคือความร้อนต้องให้ได้ที่ ขออย่างเดียวอย่าร้อนจัด ทีนึงเห็นไหมถ้าได้ที่เนี่ยน้ำจะวิ่งไปเม็ด แล้วค่อยแห้งเดี๋ยวถ้าฉีดน้ำไปแล้วเดี๋ยวช้าๆแล้วแห้งเร็วเลย อย่างนั้นน่ะร้อนจัด ร้อนเกินไป อ่าได้ที่ได้ไหมเนี่ยเห็นไหมดูได้ไหม เห็นน้ำวิ่งไหมอ่าเห็นไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ่าอย่างนี้ได้ที่แล้วต้องอย่างนี้ อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เริ่มทาเนย ทารอบนี้คือบางๆพอนะไม่ ไม่ต้องให้เยอะให้เยิ้มเอาบางๆพอ อ่ะให้พอไหม อ่ะแล้ววิธีเขย่าผมนะ วิธีเขย่าก็คือให้เราจับตามมุมนี้อ่าจับตรงนี้มันหยอดแป้งไม่ได้ไม่หัดมือ จับมุมนี้หัดมากกว่า แล้วก่อนหยอดทุกครั้งก็คือคนด้วยแป้งมันก้นคนด้วย แล้วก็ เอาหนีบไปเอานิ้วชี้หนีบไป วิธีการหยอดนะผมจะไม่สาดแป้งแบบนี้ อย่างเงี้ยมันเปลืองแป้งแป้งมันเยอะไปมือใหม่หาแป้งไม่ถูกแป้งจะหนาไปด้วย วิธีหยอดก็คือแค่นี้ เต็ม เหลือขอบแป้งเหลือขอบนิดนึงพอเห็นไหม อย่าให้ล้นนะแค่นี้พอ นี่คือวิธีเขย่านะแบบนี้ไม่ให้แป้งพอดีด้วยไม่เยอะไปไม่น้อยไปด้วย
เขา
เขาสาดใช่ไหมอ่าแต่ผมไม่สาดผมแบบนี้
สาดเลย คล่องแล้วก็ไม่ต้องสาด
อ่ามันต้องสาดเพราะเราคล่องเหมือนมันได้เองเห็นไหม ถึงคล่องก็ไม่ต้องสาดอย่างนี้ดีกว่า
มันมัน
อ่าไม่ร้อนจัดไง อ่านี่คือความร้อนได้ที่ถ้าดังช้าๆนะถ้าหยอดแป้งดังช้าๆเลยอย่างนั้นน่ะรีบเลยนะ พอมันทำอะไรไม่ได้แล้วแป้งมันลงไปแล้ว รีบอย่างเดียว อ่าเห็นไหม พอเสร็จแล้วนะทีนี้เราก็ จับปูนะยกมาข้างนอกแบบนี้ แกว่งแกว่ง นิดนึงเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงเอียงแกว่งนี้อ่าแค่นี้พอไหมแค่นี้พอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่านี่ก่อน แค่นี้พอไหม อ่าพอเสร็จแล้วปั๊บเราก็หยอดตัวหน้า อ่าเหลือพื้นที่ประมาณแค่นี้พอให้เหลือแค่นี้อย่าให้เหลือน้อยกว่านี้เหลือแค่นี้พอแล้วก็อย่าเขย่านานด้วยถ้ายิ่งนานแป้งจะเหลือไม่เหลือ แล้วให้หยอดตัวหน้า ให้เต็มพอดีอย่างนี้ เห็นไหมให้เต็มพอดีแบบนี้ อยากได้หวานน้อย แค่นี้พอ อยากได้หวานเยอะปื๊ดไปเลย ทีนี้ขนมครกตัวนี้คือเราสามารถจะสั่งได้ไงว่าอยากได้หวานมากหวานน้อย ให้เราหยอดตัวหน้า น้อย ดูแป้งนะดูแป้งเนียนไหม แป้งเป็นรูไหม อ่านี่แหละคือความร้อนให้ได้ที่จะเป็นแบบนี้ ถ้าความร้อนได้ที่ก็จะไม่เป็นรูอย่างนี้